เหมือนความสำคัญมันต่างกันนะครับมีรายงานข่าวบอกว่าเรอัลมาดริดราชันชุดขาวเนี่ยมองความสำคัญเอ็มบัปเป้ก่อนฮาแลนด์นะครับอืมนั่นแหละครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเลเกฟครับสื่อจากฝรั่งเศสรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดมองเรื่องการคว้าตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เนี้ยมีความสำคัญเหนือกว่าการดึงฮาแลนด์ของแมนซิตี้มาร่วมทีมซะอีก ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเสียคาริมเบนเซม่ากองหน้าตัวเก่งที่ย้ายไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้มาดริดต้องมองหากองหน้ามาทดแทนก่อนจะดึงโคเซลูมาจากเอสปันยอนด้วยสัญญายืมตัวแต่ถูกมองว่ายังไม่เพียงพอกับการไล่ล่าความสำเร็จทั้งในลีกแล้วก็ระดับทวีปนะครับ กุนซืออย่างคาร์โลอันเชลติเลือกที่จะดันโรดิโกโกเอสขึ้นไปทำหน้าที่ในตำแหน่งกองหน้าคู่ซึ่งตัวนักเตะบอกว่าต้องดิ้นรนและปรับตัวอย่างหนักเลยเนื่องจากไม่ถนัดกับตำแหน่งนี้โดยทำได้แค่สองประตูจากสิบสี่เกมทุกรายการในฤดูกาลนี้สำหรับโรดิโกโกเอสและแล้วครับเรอัลมาดริดมีข่าวกับกองหน้าระดับโลกทั้งเอ็มบัปเป้และก็ฮาแลนด์แต่จากรายงานของสื่อฝรั่งเศสบอกว่าเรอัลมาดริดมองว่าการคว้าเอ็มบัปเป้เนี่ยมีความสำคัญเป็นลำดับแรกเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รายงานบอกว่าฟลอเรนติโนเปเรสประธานของเรอัลมาดริดมองว่าเอ็มบัปเป้เหมาะกับสโมสรมากกว่าเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์จากแมนซิตี้ในเวลานี้ซะอีกนะครับอืมนั่นแหละครับความสำคัญมันอาจจะต่างกัน ในมุมมองของกุนซือแล้วก็ระบบของทีมด้วยนะครับที่อยากจะได้เอ็มบัปเป้ก่อนเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์สำหรับเรอัลมาดริดก็ต้องมาตามเลยว่าข่าวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับช่วงกันแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม